ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ อยู่ดีๆผมก็กลายเป็นเมียมาเฟียบทที่ 21 ภายในห้องรับรองพิเศษของโรงพยาบาลในสังกัดของเรื่องลือศิลามณีคุณหญิงรินดาคุณหญิงกิ่งแก้วและคุณชายคลาอดีตกัวจกของห้องเรียนในสมัยที่ทั้งสามยังเรียนอยู่นั่งถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันตามประสาของเพื่อนที่ไม่ได้พบเจอกันมานานก่อนที่คุณหญิงกิ่งแก้วจะเปิดประเด็นสำคัญขึ้นมา ฉันว่ามันก็ถึงเวลาแล้วนะที่จริงเราควรจะจัดการให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำน้ำเสียงทรงเสน่ห์ของคุณหญิงกิ่งแก้วพูดออกมาแววตาจริงจัง เธอว่ายังไงฉันก็ว่าตามเธอนั่นแหละที่เปิดประเด็นมานี่แสดงว่าเตรียมไว้หมดแล้วหรือคุณหญิงรินดาก็เอ่ยออกมาเสียงจริงจังไม่แพ้กัน มันก็จริงว่าเราควรจะคุยเรื่องนี้กันตั้งนานแล้วแต่ด้วยต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลาที่บรรจบกันทำให้เรื่องมันยืดเยื้อมาเรื่อยๆจนถึงป่านนี้ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เจ้าโซมันเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้วทั้งสถานที่สินสอดแหวนแต่งงานคงเหลือก็แต่ขอหนูรันมาเป็นสะใภ้อย่างเป็นทางการน่านะคุณชายคลาว่าออกมา พร้อมกับหัวเราะน้อยๆเขาละดีใจมากๆเลยล่ะที่ไอ้เจ้าลูกชายแสนจะเพย์บอยนั้นเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที ถ้าหากว่าไอ้เจ้าลูกชายเขาไม่เจอหนูรัน ป่านนี้มันก็คงโดนผู้หญิงแพทย์ยาสูบเงินไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วเธอตกลงจะยกหนูรันให้มาเป็นสะใภ้บ้านฉันไหมล่ะรินดาคลาเอ่ยถามย้ำคำตอบเพื่อความแน่ใจ โถมีลูกมีเต้ากันขนาดนั้นฉันไม่ยกให้คงดูเป็นคนใจไม้ไส้ระกำน่าดูเอาสิฉันยกลูกฉันให้เป็นสะใภ้บ้านนายรินดาเอ่ยออกมาอย่างหยอกล้อเธอไม่เคยห้ามในสิ่งที่ลูกชายชอบเธอไม่เคยเกลียดในสิ่งที่ลูกชายรักเธอยอมรับได้ทุกเรื่องงอที่ลูกชายเธอเป็นเธอคอยสนับสนุนลูกชายของเธอเสมอมาในเวลาที่เขาลำบากและในเมื่อวันหนึ่งมีคนที่พร้อมจะดูแลลูกชายแสนรักของเธอเธอก็หมดห่วงและนอนตายตาหลับแล้ว4 วันต่อมา และตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเย้แต่เห็นพี่โซบอกว่าวันนี้มีประชุมใหญ่มารับไม่ได้เลยให้พี่ม่านหมอกมารับไปส่งที่บ้านแทนส่วนพวกคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่ามีธุระตังไปจัดการแล้วก็ไอพี่ชายตัวดีของผมก็บอกว่าไม่ว่างเพราะว่าจะนอนกกไอหลิวมัน ผมก็ไม่เคยรู้เลยว่าไอสองคนนี้มันมีซัมติงอะไรกันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็ช่างเหอะไม่ใช่เรื่องของผมนี่แล้วอีกอย่างผมก็ไม่ใช่คนขี้เสือก ขนาดนั้นอะนะแห่แห่ เอ๊ะพี่หมอกจะไปไหนหรอฮะนี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่นาผมที่กำลังนั่งหยอกล้อกับเจ้าตัวน้อยในอ้อมกอดไม่ได้สนใจมองรอบข้างตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมา พอเงยหน้าขึ้นมากะว่าจะชมวิวเล่นซะหน่อยแต่ก็สังเกตได้ว่านี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านผมเล็บเอ่ยถามพี่ม่านหมอกด้วยความสงสัยแต่พี่ม่านหมอกก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากจะส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ในแบบของเขากลับมาแทน โอโอไม่ร้องนะครับเด็กดีหม่ำๆเนอะว่าพลางควานหาขวดนมในกระเป๋ามาป้อนน้องซันน้อซันเป็นเด็กเลี้ยงง่ายกินอิ่มก็นอนตื่นมาก็มาเล่นกับทุกคนน้องซันเข้าสังคมเก่งพอตัวเผลอๆอาจจะเก่งกว่าผมเสียอีก ขวดนมเข้าปากก็หลับเลยนะว่าพลางใช้มือเกลี่ยแก้มหน้าฟัดเบาๆเจ้าตัวน้อยของผมนี่ช่างน่ารักน่าชังเสียจริงโตไปก็คงจะน่ารักไม่หยอกเลยละอย่างว่ามีหมามีน่ารักซะอย่างคลิกหลงตัวเองงงไร ถึงแล้วครับเสียงของพี่ม่านหมอกเอ่ยขึ้นผมเลยเงยหน้าขึ้นมามองรอบๆบริษัทพี่โซ ลงไปกันเถอะครับทุกคนรออยู่เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยผมเริ่มงงไปหมดแล้วนะแต่ยังไม่ได้เอ่ยปากถามพี่ม่านหมอกออกไปพี่เขาก็บอกให้ผมลงรถได้แล้วทุกคนนี่ใคร ใครรออะไรหรือว่าให้ผมมารอพี่โซเลิกงานที่บริษัทแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกันหรอแต่ตอนนี้ผมอยากนอนมากๆเลย ตอนนี้พี่ม่านหมอกเอาน้องซันไปอุ้มแทนผมแล้วทีแรกผมก็อยากอุ้มเองนะแต่เพราะว่าอุ้มมาตลอดทางแล้วเลยรู้สึกปวดแขนหน่อยๆก็เลยให้พี่ม่านหมอกอุ้มแทน ตั้งแต่ผมก้าวเท้าเข้ามาในบริษัทก็รู้สึกว่ามันจะเงียบแปลกๆแถมคนก็ดูบางตามากๆด้วยเอ๋แล้วทำไมผมถึงรู้สึกอาการที่สงสัยเสือกของผมมันเริ่มพลุ่งพล่านกันละเนี่ยช่างเหอะผมคองอคิดไปเองผมเดินไปหาพี่สาวที่ประจำอยู่ที่เคาน์เตอร์กำลังจะถามว่าห้องทำงานพี่โซอยู่ชั้นไหนเธอก็ชิงพูดขึ้นมาเสียก่อน สวัสดีค่ะนายหญิงฉันชื่อแหวนนะคะ นายใหญ่รอนายหญิงอยู่บนดาดฟ้าค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะนำทางให้นะคะหญิงสาวอายุราวๆเหยียบเลข3เธอว่าออกมาเสียงหวานพร้อมรอยยิ้มที่เป็นมิตรส่งมาให้ผมแต่เมื่อกี้พี่แหวนเรียกผมว่าอะไรนะ ตะกี้พี่แหวนเรียกผมว่าอะไรนะครับผมว่าออกมาด้วยความสงสัยดีไม่ดีผมก็คงหูแว่วไปเอง ก็นายหญิงไงคะเธอตอบคำถามผมกลับผมเอบเห็นเธอกลั้นขำเบาๆด้วยแล้วไอรอยยิ้มเอ็นดูนั่นมันอะไรกันเล่า ไม่ต้องเรียกผมว่า คงไม่ได้หรอกค่ะ นี่เป็นคำสั่งของนายใหญ่นะค่ะผมยังพูดไม่ทันจบเธอก็พูดดักผมไว้ราวกับอ่านใจผมได้ว่าจะพูดอะไรออกไป ว่าจบเธอก็เดินนำผมกับพี่ม่านหมอกือเข้าไปในลิฟต์เพื่อพาไปพบพี่โซที่ดาดฟ้า ดาดฟ้าหรอไหนบอกว่ามีประชุมใหญ่หรือว่าประชุมเสร็จแล้วนะเพราะเมื่อกี้เดินผสนห้องประชุมใหญ่มาก็ไม่เห็นมีคนแล้วพี่โซเขาไปทำอะไรที่ดาดฟ้ากันห้องทำงานแบบเอาเดอร์หรอไม่มั้งแน่หยุดเลยนะไอรันหยุดความที่สงสัยเสือกของมึงไว้ซะ ติ้ง ถึงแล้วค่ะทันทีที่ประตูเปิดออกก็เห็นดาดฟ้าที่ไม่เหมือนดาดฟ้าเท่าไรดูเหมือนจุดชมวิวเสียมากกว่ามีกำแพงกระจกล้อมรอบหลังคากระจกใสแถมยังมีติดไว้ด้วยอีกดูเหมือนจะมีงานเลี้ยงบนดาดฟ้าดาวเฮาของตกแต่งห้อยระยงระยางยั่วเยี้ยไปหมดแต่ก็สวยดีรวมๆแล้ว หรูหราสุดๆภายในมีผู้คนมากมายที่แต่งตัวชุดสูทสีดำพร้อมแว่นคาสีดำที่เหมือนพวกบอดี้การ์ดของพวกมาเฟียอะไรอย่างนี้ยืนเรียงแนวจากหน้าลิฟต์เต็มไปหมดเหมือนกับมาคอยต้อนรับใครงั้นแหละสายตาทุกคู่จับจ้องที่ผมเป็นสายตาเดียวผม ผมมาทำอะไรที่นี่ ทั้งหมดทำความเคารพนายหญิง ช่องมาแฟง SI อยู่ดีๆผมก็กลายเป็นเมียมาเฟียบทที่ 22 จบ วันนี้เป็นวันที่น้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลและจะเป็นวันที่ผมขอน้องแต่งงานผมบอกน้องไปว่าวันนี้ผมมีประชุมใหญ่ไปรับไม่ได้ให้ม่านหมอกเพื่อนผมบวกตำแหน่งเลขาของผมไปรับแทน ทุกอย่างเรียบแล้วใช่ไหมผมถามลูกน้องทุกคนที่อบูบนดาดฟ้าเพื่อเช็คความเรียบร้อยรอบที่6ผมไม่อยากให้มีอะไรผิดพลาดวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของผมที่จะขอน้องรันเมียสุดที่รักของผมแต่งงานผมเองก็อยากจะให้ทุกคนในตระกูลเลื่องลือศิลามณีและคนในบริษัทรวมถึงพวกเพื่อนๆของผมที่อุตส่าห์ถอกลับกันมาจากอเมริกาเพื่อมาเป็นพยานรักในการขอน้องรันแต่งงานในครั้งนี้ด้วย ไอหมอกมันถึงไหนแล้วผมหันไปถามลูกน้องอีกคนที่คอยดูการเคลื่อนไหวของรถที่ติดสัญญาณ GPS ที่ผมให้ไอหมอกขับไปรับน้องมาที่นี่ถ้าถามว่าทำไมไม่โทรก็ผมกลัวน้องสงสัยนั่นแหละน้องเคสคงไม่สงสัยเลยม้างงไร ใกล้ถึงแล้วครับลูกน้องที่นั่งคุม GPS ติดตามรถย่อกับผม พี่เหวนคุณลงไปประจำเคาน์เตอร์ แล้วพอน้องรันมาถึงก็พาขึ้นมาผมหันไปบอกพี่เหวนให้ลงไปประจำเคสเตอร์สอบถาม รับทราบค่ะว่าจบเธอก็ลงลิฟต์ไป ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมผมตะโกนถามลูกน้องรอบที่7นี่ไอ้ลูกเขยไม่ต้องถามย้ำขนาดนั้นก็ได้ทุกอย่างเรียบร้อยดีน่าพ่อของน้องรันเดินมากอดคอผมพร้อมกับบอกด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ ก็ผมอยากให้ทุกๆอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อน้องรันผมพูดออกไปแววตาจริงจังคุณสิงห์หลุดหัวเราะร่วนออกมาพลางตบบ่าผม 2-3 ทีก่อนนะเดินกลับไปยังโต๊ะของพ่อแม่ผมนั่งกันอยู่ นายครับ นายหญิงมาถึงแล้วครับเสียงของลูกน้องที่คุม GPS บอกผม ทั้งหมดเรียงแถวผมตะโกนสั่งลูกน้องเสียงเข้มชายชุดดำนับร้อยชีวิตยืนมือไขว่หลังเรียงแถวจากปากทางลิฟต์จนมาถึงเวทีขนาดใหญ่ โดยมีผมยืนอยู่ข้างบนเวที ทั้งหมดทำความเคารพนายหญิงเสียงที่ผมคุ้นเคยดีเอ่ยสั่งเหล่าชายชุดดำเสียงเข้มหน้า น่ากลัว ยินดีต้อนรับครับนายหญิงเหล่าชายชุดดำพูดออกมาพร้อมเพรียงกันเสียงดังฟังชัด ส่วนผมหน้าหรือยืนเจงเป็นหินไปแล้วครับนี่มันอะไรกันเนี่ย น้องรันครับผมเงยหน้าขึ้นไปมองบุคคลที่ยืนอยู่บนเวทีเป็นพี่โซนั่นเองเขากำลังเดินลงเวทีมาหาผมผมก็ได้แต่มองการกระทำของพี่โซอึ้งอึ้งยิ่งพี่โซเดินเจ้ามาใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่าวันนี้พี่โซหล่อกว่าวันไหนๆเป็นร้อนเป็นพันเท่าโอ้ยอยใจไอรันคนนี้มันเค้นแรงตนแม่งจะออกมาเต้นดสโก้จ้างนอกอยู่แล้ววอวอ ถึงจะช้าไปสักหน่อยแต่พี่โซนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งลงกับพื้นข้างหนึ่งก็ชันเข่าขึ้นพร้อมกับยื่นดอกไม้ช่อยให้ผมผมรับมาด้วยความงงๆตอนนี้สมองผมมีโล่งไปหมดหัวใจก็เต้นระรัวให้ตายเถอะไอรันกำลังจะตายแต่งงานกันนะครับเอื้ออไอรันคนนี้ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมยืนแข็งเป็นหินจะเทพจะไม่มีแรงยืนหน้าผมนี่คงแดงเป็นลูกตำลึงแล้วแน่ๆพี่โซกำลังขอผมแต่งงาน นี่ไม่ไขความฝันสินะนี่ผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย เมียจ๋าแต่งงานกับผัวจ๋านะครับพี่โซพูดขึ้นอีกรอบเมื่อเห็นท่าทีขัดเขินของผมไหนตะการช้อนตามองแล้วเบปากน้อยๆราวกับลูกแมวนั่นอีกนี่มันแกล้งกันชัดๆสายตาของเหล่าลูกน้องทั้งหลายของพี่โซที่มองมาเหมือนเห็นผีนั้นแล้วไหนจะรอยยิ้มกรุ้มกริ่มพวกนั้นอีกทำเอาผมเขินแทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนีซะให้ได้ อะ อื้อแต่งก็แต่งว่าออกมาเสียงแผ่วเบาราวกับการกระซิบพร้อมกับก้มหน้าหงุดเพื่อซ่อนใบหน้าแดงๆนั่นไว้หืออย่างนี้ก็เข้าทางของคนตัวสูงน่าสิ หืมมอเมียจ๋าว่าอะไรนะครับผัวจ๋าไม่คายได้ยินเลยนี่พี่โซหูตึงหรือไงกันร่างบางได้แต่เอบด่าในใจ อื้อเมียจ๋าจะแต่งงานกับผัวจ๋า พอใจยังประโยคแรกตะโกนอัดหน้าร่างสูงตรงหน้าก่อนจะก้มหน้าลงพึมพำประโยคหลังออกมาร่างสูงได้ยินดังนั้นก็หยิบแหวนเพชรราคาแพงที่สั่งทำพี่สาวขึ้นมาจากกล่องกำมะหยี่ก่อนจะสวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายอย่างบรรจง ปิดท้ายด้วยการจูบที่หลังมือบางอย่างทนุถนอม เสียงปรบมือที่ดังสนั่นไปทั่วห้องกระจกนั้นร่างบางเทพจะไม่ได้ยินเขากำลังจดจ่อกับภาพตรงหน้าน้ำตาแห่งความสุขไหลรินอาบแก้มเนียนร่างสูงใช้มือปาดให้อย่างเบามือก่อนจะประกบจูบร่างบางต่อหน้าทุกคนที่อยู่ในงานเลี้ยงนี้ถ้าถามว่าทำไมร่างบางไม่ปฏิเสธจูบของร่างสูงน่าหรอก็เพราะว่าตอนนี้ร่างบางนั้นไร้สติไปเสียแล้ว ลิ้นเล็กๆพยายามจูบตอบร่างสูงอย่างดูดดื่มก่อนจะตั้งสติได้และผละออกมุดหน้าลงกับอกแกร่งกำมือน้อยๆทุบลงที่อกของร่างสูงเบาๆเพื่อระบายความเขินอาย ผัวจ๋าคนบ้า ว่าออกมาอย่างขัดเขินร่างสูงหัวเราะนิดโอบอดร่างบางที่ตนรักใคร่แน่นเขาละอยากจะจับเมียจ๋าของตนกระเทกใจจะขาดแล้วในตอนนี้คือเย็นไว้ไอโซ พี่รักนิรันดร์นะครับจูบขมับบางอย่างบางเบา ผมก็รักพี่โซครับเงยหน้าขึ้นมาโปรยรอยยิ้มหวานจนร่างสูงใจเต้นไม่เป็นสัมดูเหมือนคืนนี้น้องซันจะได้น้องอีกคนแล้วล่ะฮือฮือ จบ